สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แนวทางดาวโจนส์เราเมื่อคืนวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตัวเจาะก็ ยังไม่เข้านะครับ เลขฟันก็ ยังไม่มานะครับ มาเฉพาะตัวเลขรองเด่นนะครับ ผลก็ออกบนนะครับ เก้าแปดหนึ่ง นะครับ ล่าง เจ็ดหนึ่ง นะครับ ดาวโจนส์นะครับ ประจำคืนวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ช่วงนี้นะครับ แนวทางดาวโจนส์ก็คำนวณ ค่อนข้างยากนะครับ เลขฟันเลขเจาะช่วงนี้ก็ยังไม่มานะครับ ก็มาเฉพาะเลขรองเด่นนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ดาวโจนส์นะครับ เลขเด่นนะครับ ผมก็ยังชอบอ่า หกอยู่นะครับ ให้หกกับศูนย์นะครับ เป็นเลขเด่นนะครับ ตัวโจทย์นะครับ ผมให้เป็น หกหนึ่งนะครับ นะ ทุกท่านนะ หกสี่นะครับ หกเจ็ดนะครับ เนี่ยหกแปดนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์สี่นะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับ และศูนย์แปดนะครับ ตัวกันนะครับ ผมให้ไฟเป็นสามชุดนะครับ สี่หนึ่งนะครับ สี่เจ็ดนะครับ และสี่แปดนะครับ เลขสามตัวนะครับ ผม วางให้สามไว้สามชุดนะครับ มีสาม หกสี่นะครับ สามหกเจ็ดนะครับ และ สามศูนย์เจ็ดนะครับ ผมจะฟันให้เฉพาะเลขสองตัวนะครับเนาะ ที่ผมชอบ ส่วนเลขเด่นก็ เลือกเอานะครับ จะหกหรือศูนย์ก็ได้นะครับ สองตัวนะครับผมฟันให้เนาะ ผมก็ยังชอบอยู่นะหกสี่นะครับ หกเจ็ดนะครับ ศูนย์สี่นะครับและศูนย์เจ็ดนะครับ ผมก็ ขออวยพรนะครับให้ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับรับทรัพย์รวยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ ผล สามรัฐคืนวันที่สิบสามตุลาคมนะครับ ของเราก็ เลขเจาะเข้ามาหนึ่ง ชุดนะครับแล้วก็เป็นเลขฟันสองชุดนะครับ เยอรมันนะครับผลออกนะครับ แปดเก้าเก้านะครับ และล่างสี่สองนะครับ ตัวนี้ก็เข้ามาเฉพาะเลขฟันนะครับ ตัวเจาะไม่เข้านะครับ รัสเซียนะครับบนออกสามหกหกนะครับ ล่างห้าสี่นะครับ ก็เข้ามาเฉพาะเลขฟันนะครับ ตัวเจาะก็ไม่เข้านะครับ ส่วนอังกฤษเรานะครับ ผลออกเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ ล่างหกเจ็ดนะครับ ตัวนี้เข้ามาเลขฟันนะครับ เข้ามาเลขเจาะนะครับเจ็ดหกนะครับ แนวทางสามรัฐนะครับ คืนประจำวันที่สิบสี่ตุลาคมสองห้าหกสามนะครับ เรามาดู เยอรมันกันก่อนนะครับ เลขเด่นนะครับ ผมวางให้นะครับ สองแล้วก็เจ็ดนะครับ เยอรมันนะ ตัวเจาะนะครับ ผมให้เป็น สองศูนย์นะครับ สองสามนะครับ สองห้านะครับ และสองแปดนะครับ เจ็ดสองนะครับ เจ็ดสามนะครับ เจ็ดห้านะครับ และเจ็ดแปดนะครับ เลขกันนะครับ ผมให้ไว้เป็น ห้าสามนะครับ ห้าศูนย์นะครับ และห้าแปดนะครับ เลขสามตัวนะครับให้แปดสองสามนะครับ แปดสองห้านะครับ และแปดเจ็ดห้านะครับ เยอรมันนะครับ ฟันสองให้นะครับ สำหรับ สายวิ่งสายรูดนะครับ ฟันสองตัวให้นะครับ สองสามนะครับ สองห้า เจ็ดสาม และเจ็ดห้านะครับ อังกฤษนะครับ มา เลขเด่นนะครับ สองเลขก็หกนะครับ เลขเจาะนะครับ สองหกนะครับ สองเจ็ด สองห้านะครับ และสองสี่นะครับ หกแปดนะครับ หกเจ็ด หกห้านะครับ และ หกสี่นะครับทุกท่าน ถูกกันนะครับ ให้เป็นเก้าสองนะครับ เก้าสี่ เก้าหกนะครับ เลขสามตัวนะครับ สามชุดนะครับ เก้าสองหกนะครับ เก้าสองเจ็ดนะครับ และเก้าหกแปดนะครับ อังกฤษนะครับ ฟันสองให้นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ สองตัวนะผมฟันให้เป็นสองหกนะครับ สองเจ็ดนะครับ หกแปดนะครับ และหกห้านะครับ หุ้นสุดท้ายแล้วนะครับรัสเซียนะครับ ให้ห้านะครับ เอาเลขเด่นแล้วก็สองนะครับ ตัวเจาะนะครับให้เป็นห้าหนึ่งนะครับ ห้าสามนะครับ ห้าหกนะครับ และห้าเจ็ดนะครับ สองหนึ่งนะครับ สองสามนะครับ สองห้านะครับ และสองหกนะครับ กันนะครับ สามหนึ่งนะครับ สามหนึ่ง สามสี่นะครับ และสามหกนะครับ เลขสามตัวนะครับ สามชุดนะครับ สี่ห้าหกนะครับ สี่ห้าเจ็ดนะครับ และสี่สองสามนะครับ รัสเซียนะครับ พันห้านะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ สองตัวให้นะครับผมฟันให้เป็น ห้าหกนะครับสองตัวนะห้าหก ห้าเจ็ดนะครับ สองสามนะครับ และสองห้านะครับ ผมก็ขออวยพรนะครับให้ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับถูกหวยรับทรัพย์ไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ